ดับเพลิงก็แยกนะครับพร้อมทั้งอุปกรณ์ป้องกัน
บรรยากาศการซ้อมแผนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและอัคคีภัยค่ะที่อำเภออรัญประเทศ
ในการดับเพลิงนั้นนะครับจะต้องมีครบถ้วนนะ
หลังจากที่ในส่วนของเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของอุทกภัยนะคะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ซึ่งขณะนี้ได้เกิดไฟลุกไหม้จากแก๊ส
แล้วก็มีการอพยพเจ้าหน้าที่และพนักงานโรงแรมอรัญเมอร์เมดค่ะ
แอลพีจี แล้วก็น้ำมันส่วนหนึ่งนะครับในการผสม
ตอนนี้ก็เป็นในเรื่องของการดับอัคคีภัยแล้วค่ะ
เพื่อให้เกิดความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติงานทั้งสี่หัวฉีดนะครับก็จะมีในส่วนของ fireman team นะ อะไรก็ในส่วนของเกี่ยวกับหัวหน้าชุดต่างๆนะครับต้องปฏิบัติการการเป็นทีมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับสถานการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะครับล้วนแล้วแต่เรา ผู้เป็นผู้ปฏิบัติจะต้องไปคิดค้นหาวัสดุอุปกรณ์ในการที่จะเข้าระงับภัย หรือว่าระงับอัคคีภัยที่เกิดขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับเอาส่วนกล้องนะครับกล้องถ่ายรูปต่างๆมาอยู่ด้านนี้นะครับจะได้ภาพที่สวยงามนะครับด้านหน้าท่านประธานนะครับ ซึ่งหัวฉีดด้านซ้ายและขวานะครับซ้ายโดยจังหวัดทหารบกสระแก้วจะเป็นนะครับฝ่าย safe นะครับฝ่าย safe เพื่อป้องกันไฟที่ลุกไหม้ขึ้นมานั้นแลบนะครับไปหาในส่วนของชุดที่เข้าผจญเพลิงนะครับชุดผจญเพลิงนั้นจะแต่งกายด้วยเครื่องแบบการดับเพลิงในอาคารนะครับ มีในส่วนของหน้ากากหมวกเสื้อรองเท้าถุงเท้า